สบายดีทุกคนเหมือนน้จพาทุกคนไม่เหตุขนมเทียนใบเตยมะพร้าวอ่อนก่อนอื่นมดให้ห้าไปตัดใบกลวยสิก่อนโดยที่ห้าเลือกใบที่อ่อนๆด้วเจาเอาว่าเวลาหฮาหนึ่งออกมาจะงามเลยง่ายในการห่ออีกด้วยจากนั้นให้เอาไปตากเดสประมาณ30นาทีแล้วห้าจึงมาจีกใบตองตามขนาดที่ห้าจ้องการที่จะห่อขนมเทียนให้ห้าจจีขนาดของใบตองนี่มีอยู่สงขนาด ตามหกเลยด้วยเจ้าสสำหรับใบตรงที่อยู่สายมือเป็นใบตรงออนสำหรับใบตรงที่อยู่ขวามือจะเป็นใบตรงเกยหลังจากที่เราจีกใบตรงเห็บหอยแลวเฮ้เอาเห่มาส็ดให้สะอาดทั้งสงเบือกเลยด้วยเจาเริืมตัดใบตรงเลยด้วยเจ้าเอาใบตรงไงความหนาลุ่มจากนั้นเอาใบตรงน้อยหหลายหนัขึ้นตัดตามหกเลยด้วยเจ้า ต่อไปเฮาจะมาเหตุใจหมพเผาวโอนอ,อื่นโมดไห้ใสน้ำตาลลงจากนั้นค้นส่วนผสมให่เข้ากันค้นไปข้าวหนึง่งจะค่อยคอยเห็นน้ำตาลของเฮาจะเริมละลายแล้วค้นต่อจนกว่าน้ำตาลของเฮาจะละลายเนังจากน้ำตาละละลายแล้วไห้เฮาถกน้ำใสแล้วค้นข้าวหนึ่งจากนั้นจึงถกหมกเผาโออนลงในการเหตุใจมะกเผาโอนี่เฮาตรงใจเย็นมมเลยใส่ไฟอ่อน สังเกตว่าน้ำตาลของห้าจะจับกันเป็นโกนบ่ให้ตกใจเด้เจ้าเพราะว่าห้าป้าไววเข้าวเนงน้งนำตาลของมันจะละลายไปเองให้แฮาเติมเกลือลงแล้วค้นไปเอยเอยหลังจากที่ห้าคุน ใจหมักเผาประมาณ30นาทีแล้วใจหมักเผาของเห้าก็เริ่มแห้งเร้วให้เห้าปรุงหมุลุจากนั้นตักใส่ถ้วยฝักไหวให้เย็น,สนเสกนอนเห้าจะมาเห็ดหนาใบเตยเสกนโดยที่เห้าเอาใบเตยนอมาปันา่นใส่โถตืมหนาลุจากนั้นเห้าปั่นให้ละเอียดและตรงเอาน้ำใบเตยออกมาขั้นตอนต่อไปมันเรล่มเห็ดแป้งเลยด้วยเจ้า เอาแป้งเขาเนียวละก็เข้าเจา้าผสมกันเทนำ้ำใบเตยเทอละหน่อยเทละหน่อยและนวดแป้งให้เขากันให้ทุกคนนวดไปเรื่อยๆและเติมน้ำเขา้าเทอละเล็กละหน่อย้านน้ำใบเตยห้องมืดแล้วห้องก็สัานมาเติมนำ้ำธรรมดาลงใดให้ห้าหนวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งของเขา้าสามารถปั่นเป็น,ปนก้อนได หลังจากที่เข้าหนวดแปลงแล้วให้เข้ามาปัน่นปั่นมุนมุน,มนแบบลูกสีด้วยเจ้าวเวลาข้าสิ้ใจใจมะพร้าวโอนในข้าใส่น้ำมันท่าใสมือเสโกโอนจากนั้นเับเบอ,อในกัรจึงคอยตักใจมะพร้าวลงแค่นี้ก็คอยจิบ แบงเขาด้วยเจ้าเพราะว่ามันจะเหตุให้ร้าวเข้าแตกอกหลังจากที่เฮาปั่นแล้วให้เฮ้าใส่เข้าจานน้ำมันไว้ลอดหาเพื่อที่จะหอ่อเพราะว่าน้ำมันนี้มันจะสวยให้วเวลาห่อแล้วจะเหตุให้ขนมของเ้าวบ่ตดไปตรงต่อไปเฮาจะมาเริ่มห่อเลยด้อเจ้าตามหูพาแบบนี้เลยด้วยเจ้า ຈັກແຖວຮໍเต็ม મો ສືແລ້ວໃຫ້ເຮົາຂ້າງ મો 1ຂຶ້ນໂດຍໃສ່ເບເຕີຍເຂົ້າໄປປາໃຫ້ນ້ຳຟົດຈາກນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຄອຍເອົາ મો ຊຶ້ງຂຶ້ນ1ระມານ30ນາທີເຂົ ẩm ທຽນຂອງເຮົາກໍຈະສຸກແລ້ວເດີ້ເຂົ ẩm ທຽນແຊບແຊບວິທີງ່າຍງ່າຍ